คุณโยม สี่อย่าทิ้งคนที่ร่วมสู้อยู่เคียงข้าง อย่าลืมคนที่ช่วยสร้างทางยิ่งใหญ่ อย่าละเลยคนที่เคยมีน้ำใจ อย่าลืมเป็นผู้ให้เมื่อได้ดี เจริญสุขเจริญธรรมบรรดาญาติโยมนะ การที่เราอยู่กับคนที่หนึ่ง อาจจะไม่เคยชื่นชมเราต่อหน้า แต่ก็ไม่เคยที่จะนินทาเราลับหลัง สอง ยอมทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลัง ในเวลาที่มีเราอยู่ตรงหน้า สาม คนที่มองเห็นความงามของเราได้ แม้ในเวลาที่เราเนี่ยไม่งดงาม สี่ ยืนหยัดเคียงข้างเราตลอดไป แม้ในเวลาที่เราเนี่ยไม่เหลือใครสักคน เพราะชีวิต สอนให้เรารู้จักความไม่แน่นอนของชีวิต ชีวิตสอนให้รู้ว่า มีความสุขก็ต้องมีความทุกข์คุณโยม ชีวิตสอนให้มีสติ กับสิ่งที่กำลังทำอยู่ในปัจจุบัน ชีวิตสอนให้รู้จักรอ เพราะไม่มีอะไรที่จะได้ดั่งใจเราสักทุกอย่าง พอใจในสิ่งที่เรามี ยินดีในสิ่งที่เราเป็น เห็นในสิ่งที่เราเลือก เท่านี้ก็สุขใจแล้วคุณโยมนะ พอเราอายุเริ่มมากขึ้นมากขึ้น ถึงจะเข้าใจว่า เราจะใส่นาฬิกา เรือนละ300หรือว่า3ล้าน เวลามันก็ตรงกันคุณโยม และเวลาในชีวิตของเราก็มีวันละ24ชั่วโมงเท่ากัน หิ้วกระเป๋า ใบละ300หรือใบละ30,000เงิน ในกระเป๋าก็มีเงินใส่ได้เหมือนกันคุณโยม ดื่มเหล้า30หรือจะดื่ม 3,000 เวลาอาเจียนก็เหมือนกันคุณโยม อยู่บ้าน30ตารางวา หรือว่า300ตารางวา เวลาโดดเดี่ยวก็ไม่ต่างกันหรอก วันหนึ่งโยมจะเข้าใจความสุขที่แท้จริงเอง ในใจของโยมไม่ใช่อยู่ที่สมบัติพัสถานเลย วันหนึ่งเราจะเข้าใจความสุขที่แท้จริงในใจของเรา ไม่ใช่อยู่ที่สมบัติพัสถานคุณโยม ฟังนะ ถ้าโยมมีเงิน 86,400 บาท แล้วมีคนมาขโมยเงินของคุณโยมไป10 บาท โยมจะโมโห ทิ้งเงินที่เหลือ 86,390 บาท หรือจะตามหาเงิน10 บาทไหมล่ะ เพื่อจะตามหาเงิน10 บาทไหม ก็คงไม่ ทุกวันเรามีเวลา 86,400 นาทีคุณโยม ถ้าใครทำให้เราหงุดหงิด หรือว่าอารมณ์เสียเพียงแค่10 วินาที เราจะทิ้ง 86,390 วินาทีที่เหลือเนี่ย ไปหงุดหงิดกับมันได้ไหม ใช่ไหม อย่าไปเปลืองเวลากับสิ่งเล็กๆน้อยๆคนโยม ชีวิตเรามันยิ่งใหญ่กว่านั้นเยอะ เพราะชีวิตเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องหรูหรา แค่ในทุกๆเช้าที่เราตื่นมา เจอคนที่เรารัก และก็ห่วงใยกันก็พอ คนที่รักและก็ห่วงใยกันก็พอ ความสุขก็เกิดขึ้นได้อย่างเรียบง่าย ถ้าเราสามารถที่จะมองเห็นเรื่องดีๆในวันที่แย่ๆ ส่งรอยยิ้มให้กับความเสียใจ บอกรักตัวเองและก็พอใจในทุกสิ่ง ทุกสิ่งที่เรามีคนโยม ให้กำลังใจซึ่งกันและกันแค่นี้ก็ทำให้เรามีความสุขแล้วแหละ ดังนั้นใช้เวลาที่มีทำแต่สิ่งดีๆให้แก่กัน ไม่จำเป็นจะต้องเป็นวันสำคัญ ขอแค่เราทำทุกวันให้มันรู้สึกดีก็พอ เพราะในหนึ่งวันของทุกๆคนคุณโยม มี 24 ชั่วโมงเท่ากัน แค่คุณค่าของเวลาของแต่ละคนมันไม่เท่ากันแค่นั้นเอง สิ่งที่ทำให้ชีวิตของแต่ละคนแตกต่างกัน มันอยู่ที่เราเลือกใช้เวลาอย่างไร คนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต จะใช้เวลาไปกับสิ่งที่มีค่า และก็ไม่ยอมเสียเวลาไปกับสิ่งที่ไร้ค่าคุณโยม หากคลิปนี้มีประโยชน์มีสาระ แชร์ธรรมะเป็นธรรมทานนะคุณโยมนะ กดถูกใจกดติดตามเพจธรรมะสุขใจให้ปัญญา ขอเจริญพร